โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Genie's 3 Wishes นะคุณผู้ชมมาก็มีงบมา 500 นะครับ 500 bet 10 บาท auto ไป 50 รอบนะ ดูดิว่ามันจะได้เล่น free game หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เล่น free game อย่างน้อยก็ขอได้ feature Y โอเค ขอปุ๊บมาปั๊บนะ โอ้โห โอเค ได้เป็นตัว J นะครับ 360 บาทนะ ก็ได้อยู่นะคุณผู้ชม scatter มันน่าจะลงยากนะครับ ผมเคยนะ auto 50 รอบ free game ลง 3 รอบเลยนะ ใน 50 รอบนะครับ ไป auto อีก 50 รอบนะ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่หมุนนะครับ กว่าจะได้เล่น free game อาจจะได้เล่นหรือว่าอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ แต่ดูแล้วผมอาจจะไม่ได้เล่นเลยก็เป็นไปได้นะเนี่ย ป่ะ อีก 50 ครับ100 รอบไปแล้วนะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ free game โอเค มาแล้วครับผม หมุนไปทั้งหมด 112 รอบนะครับ ผมเลือกเป็น 5 หมุนเลยแล้วกันนะ ว่าวไป 1 ครับผม ว่าวไป 2 โอเค ได้อยู่คูณ 15 นะ 300 นะครับ แล้วก็บวก free game มาอีก 2 รอบนะ น่าจะไปจบที่คูณ 40 นะครับ เอ้ย ได้อยู่ครับ83 24นะ เอามันจบคูณ35นี่หว่าไม่ใช่คูณ40นะโอเคยังบวกรอบอยู่นะคุณผู้ชม ขอตัวเข้าเอ้ยโอเคยังบวกอยู่นะ <coughs> ยังบวกครับบวกต่อเนื่องเลยนะ แต่ยังไม่ได้เงินนะตอนนี้คูณ50เข้าไปแล้วครับ โอ้โหคูณ55เอายังบวกอยู่ คูณ60ต้องมานะครับ เอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยได้อยู่คุณผู้ชม อุ้ยรู้เรื่องครับผมโอเค 4,800 บาทนะ โอ้โห ช็อตสุดท้ายช่วยชีวิตนะครับ bet 10 บาทนะคุณผู้ชม12หมุนนะครับได้มา 5,490 บาทนะ คูณไปยัน60นะ โอ้โห เดี๋ยวหมุนต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะ เย็ดเข้ ขอโต้อีก50รอบนะครับ โอ้โห คือมันบวกรอบด้วยความที่มันบวกรอบเยอะนะคุณผู้ชมถ้ามันได้แค่5หมุนนะผมว่ามันแตกไม่ถึงนี่หรอกนะเผลอๆ300 บาทเนี่ยจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่นี่คือมันบวกหมุนฟรีรัวๆเลยนะ มาว่ะ ผมเอาเข้ามา500นะ ตอนนี้มีกำไรอยู่ 5,000 นะครับฟีเจอร์ Y มา3แถวไปดิ3ตัวไป big win อีกไหม ไม่ big นะ72นะครับ มันมาไม่ครบ5แถวนะ โอเคคุณผู้ชมพอครับผม ทุน500นะกำไรมา 5,000 นะครับฟรีเดียวอยู่นะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ไงผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ